สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องแม่ภูผาคนบ้านๆมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง มากินมาม่ากลางทุ่งนาพาลูกมาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็มาชมบรรยากาศพร้อมๆกันจ้า มื้อนี้ก็สิพามากิน
มามา
ผัด มาม่ากลางทุ่งนา <laughs> มาพี่น้อง มากินนำกันจ้า แซ่บๆ
แม่เจ๊
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป นำเด้อจ้า แซ่บๆจ้า ผัดมาม่า กลางทุ่งนา
แม่ภูผาคนบ้านบ้านชาแนล
<laughs> แม่จะนั่งกินกองฟาง
ให้งูนั่นง่ายกว่า
เส้นแม่ไม่ได้ตัด แพนเอาฝานั่นมาให้แม่ลองหน่อย
เอามาให้อยู่ใช้คุณ
นี่ แซ่บๆพี่น้อง ใส่ ใส่คะน้าใส่ถั่ว เป็นผักกับ พาลูกมาเล่น ทุ่งนาเนาะ สร้าง <laughs> บ้านกองเฟียงให้เด็กน้อยเล่น ลูกไส้
นั่นตรงนี้หน่อย
หอบเฟียงมาแล้ว
ตุ้ม เอาเจ้าหมูเจ้า
ความสุขของลูกพี่น้องเอ้ย
เจ้าหมู อะไร อะไรเจ้าหมู มามา ไปขนมาอีก
<laughs> เอ้ย นอนเลยวะ พอแล้วลูกเล่นซ้ำนี่ละเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว นึกถึงตอนสมัยเด็กหน่อย <laughs> พอละครับ
โอ้ยบ้านอะไรเนี่ย
เบิ่งเสียเบิ่งภายในพี่น้อง ใช่ละ น้ำแพนหันหน้ามาหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นภายในพี่น้อง <laughs> เอาอีหลาเข้าไปอีก เข้าไปได้บ่
โคตรโคตรแม่
<laughs>
คน
ความสุขของ
ที่หาเขา
ลูกๆพี่น้อง
เอาฟางมาขนไว้ข้างในเป็นที่นั่งแทน
เฮ้ ปะไปขนฟานมาเป็นที่นั่น กัน
พาลูกมาเล่นอยู่หน้า มาทะไลงัวพี่น้อง ยานงัวลงเขา พูนงัวกำลังมาแล้ว งัวกำลังมา พอแล้วลูก
ไปที่นั่ง ไปดิ
เบิ่งความสุขของเด็กน้อยพี่น้อง
หนูก็ ปิดประตูแล้วนะ
ความสุขของเด็กน้อย
ไอ้โจรก็เข้ามาสิ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า
จะวิ่งไปเดี๋ยวนี้แหละ จะวิ่งไปดูนี้
เจอกันคลิปหน้าจ้า